ก็เรียกว่าเป็นคืนแรกที่ทางเจ้าหน้าที่เขาสนธิกำลังกันหลายภาคส่วนนะฮะเข้าไปช่วยล้างทำความสะอาดตามจุดต่างๆเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าเจ้าโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยมันสามารถเกาะตามพื้นผิวต่างๆได้เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้ประชาชนเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อลดลงนะครับ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวพาไปดูภาพเมื่อคืนที่ผ่านมานี่นะครับเป็นวันแรกเลยที่หน่วยต่างๆของกองทัพบกเนี่ยร่วมกันออกไปทำความสะอาดนะครับ มีเจ้าหน้าที่ชุดนิวเคลียร์ชีวเคมีเจ้าหน้าที่ชุดกันน้ำชุดกำลังพลจิตอาสาเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร ร่วมกันออกปฏิบัติการล้างสิ่งปนเปื้อน ของคืนที่ผ่านมาก็เมื่อเมื่อสักครู่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยแหละฮะรวมแล้วสิบเอ็ดพื้นที่พร้อมกันนะฮะตรงนี้ก็อยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหน่วยปฏิบัติเนี่ยคือกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์มีพลตรีทรงวิทย์หนุนภักดีรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งพลตรีทรงพลศาสตร์เสาเงินผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ สองท่านก็ได้ร่วมในการทำความสะอาดในครั้งนี้ด้วยนะครับ วิธีการเนี่ยคือจะปล่อยน้ำยาที่มีสาร เค บี สี่ หรือว่าซานิซอน เป็นสารที่ใช้ฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับสามารถออกฤทธิ์ได้ที่ความเข้มข้นต่ำเหมาะสำหรับการใช้ล้างพื้นที่ขนาดใหญ่ และที่สิงคโปร์เขาก็แนะนำให้ใช้สารเนี่ยในการกำจัดเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ โดยความเข้มข้นที่แนะนำคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระดับความเข้มข้นน้อยที่สุดที่ใช้กำจัดไวรัสได้ และก็ปลอดภัยต่อการใช้งานด้วยนะครับการฉีดพ่นน้ำยาดังกล่าวลงพื้นในระดับต่ำจากท่อที่ติดตั้งบริเวณหน้ารถนี่ก็มีหรือว่าถ้า ที่ไม่ใช่ตรงพื้นถนนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะใช้น้ำยาเดินฉีดแล้วก็จะมีกำลังพลที่เขาจะใช้ผ้าเช็ดตามเลยนะครับ หน่วยปฏิบัติผ่านการอบรมจากกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกและดำเนินการด้วยความระมัดระวังตามมาตรฐานที่ได้รับการฝึกมาครับโดยดำเนินการในช่วงเวลาที่ไม่รบกวนกิจวัตรประจำวันของประชาชนเขาก็เลยไปทำกันในช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะครับ สำหรับกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์รับผิดชอบดำเนินการฉีดพ่นฆ่าเชื้อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า สี่พื้นที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็ไปดำเนินการที่บริเวณถนนหน้าพระลานพระบรมมหาราชวังถนนข้าวสารถนนเยาวราช กองทัพบกก็สนับสนุนนโยบายรัฐบาลแล้วก็ห่วงใยสุขภาพของประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบ ในช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ หน่วยที่รับผิดชอบจะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบแล้วก็เข้าใจในมาตรการทำความสะอาดพื้นที่ที่ต้องการลดการสะสมของเชื้อโรคนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ส่วนใหญ่คนก็นอนกันแล้วนะฮะร้านค้าร้านรวงเนี่ยเขาก็ปิดกันหมดแล้วล่ะก็เป็นการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ให้ได้มากที่สุดครับ อีกชุดหนึ่งเนี่ยกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์นะครับเขาก็ไปที่แยกราชประสงค์ร่วมกับทหารจิตอาสามีพลเอกศิวะพระมรทัต ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์พลตรีสุวิทย์เกษศรีรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งและพลตรีกันตพจน์เศรษฐารัศมีผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ก็ร่วมปฏิบัติงานในครั้งนี้ด้วยนะครับวิธีการก็เหมือนกัน ก็จะมี รถบรรทุกน้ำเนี่ยไปฉีดพ่น น้ำยาที่ผสมเอาไว้สำหรับฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับแล้วก็จะไปฉีดพ่นทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆตามจุดสำคัญที่มีประชาชนนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับ สถานีขนส่งนี่ก็ไปเหมือนกัน โดยกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์รับผิดชอบปฏิบัติการฉีดพ่นล้างสิ่งปนเปื้อนนอกจากบริเวณแยกราชประสงค์แล้วนะครับก็ยังมีที่ถนนสีลมด้วยครับ ส่วนที่ บี ที เอส หมอชิดชุดปฏิบัติการล้างสิ่งปนเปื้อนในความรับผิดชอบของกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครจิตอาสาตำรวจเจ้าหน้าที่ชุดนิวเคลียร์ชีวเคมีตำรวจก็ได้ไปช่วยกันฉีดพ่นน้ำยาลงพื้นในระดับต่ำนะครับจากท่อที่ติดอยู่หน้ารถบรรทุกแล้วก็มีการเช็ดน้ำยาตามพื้นที่โดยทั่วบริเวณหมอชิดสองรวมทั้งที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยนะครับ นอกจากนี้หน่วยต่างๆเนี่ยก็ยังส่งชุดล้างสิ่งปนเปื้อนทำความสะอาดพื้นที่อื่นๆนะครับอย่างเช่นกองพลพัฒนาที่หนึ่ง ไปล้างที่เดอะมอลล์ท่าพระสะพานตากสินมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดดำเนินการบริเวณเดอะมอลล์บางกะปิและหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกดำเนินการที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะและ ไอ ที สแควร์ครับอันนี้ทางหน่วยงานภาครัฐเขาก็ดำเนินการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อส่วนตัวเราเองก็ต้องป้องกันตัวเราเอง
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะฮะก็ทำให้เป็นนิสัยเลยออกไปเจอผู้คนก็ใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือบ่อยๆถ้าไปสัมผัสอะไรก็ตาม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เว้นระยะห่างทาง
ค่ะ
อืม
สังคมนะคะพยายามอยู่ห่างๆคนหมู่มาก
ครับ
ค่ะ